คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูจักรยาน BoardWalk นะ Update จักรยาน Dahon BoardWalk นะฮะ ว่า ยังมีเหลืออยู่กี่คันนะฮะ นะฮะ รีบมาดูนะฮะ อยู่ที่ K Bike หนึ่งหกแปด นะฮะ
พระอาทิตย์ขึ้น ดูดิ สวยมากค่ะ ว้าว
นี่สภาพดีๆอย่างนี้นะฮะอ่า BoardWalk เนี่ยเขาบอกว่าเฟรมก็จะเป็น chromoly นะฮะ รหัส สี่หนึ่งสามศูนย์ นะฮะ ซึ่งเป็นเบอร์ที่ Dahon เอามาใช้และได้คุณภาพนะฮะ อันนี้เป็น BoardWalk ไอ ห้า นี่นะฮะ International เปลี่ยนยางให้เลยนะฮะเนี่ย ยางใหม่กริบเลยนะฮะ สีเขียวสดนะ แล้วก็ ไอ ห้า เนี่ยรหัส ไอ ห้า ตัวนี้คือเป็นเกียร์ดุมนะฮะ ห้า speed นี่นะ หายากอยู่นะฮะ BoardWalk ที่เป็นเกียร์ดุมเนี่ย ห้า speed เลยนะฮะ นี่ ดุมลูกเบอเริ่มเลยเงี้ย หนักไหม ไม่หนักเท่าไหร่นะฮะ นี่เบาะนี่เป็นของ Dahon นะฮะ คล้ายๆ Brooks เลยนะฮะ เป็นเบาะหนังมีเม็ดนะฮะ เดี๋ยวจะลองฟังเสียงดุมนะฮะ ดุม ดุมของ ของ นี่นะฮะ เงียบกริบเลย นี่นะฮะ เกียร์ดุมนะ ห้า speed นะ ของ อา Shimano Nexus นะฮะ นี่ สวยนะฮะ สวยอยู่นะ คันนี้เนี่ยสวยงามนะฮะ อ่า คอปรับระดับได้เนาะ เป็นสองท่อน แล้วก็ปรับระดับได้นะ คือก็หมุน หมุน หมุนองศาได้นะฮะ นี่ อันนี้คือ BoardWalk นะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกคันนะ อ่า นี่ก็ BoardWalk นะฮะ อีกรุ่นหนึ่ง นะฮะ อันนี้จะเป็นอะไรวะเนี่ย ของอเมริกาเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย ซี เอ็น เอส ซี โอ Cycle นะฮะ นี่ นี่นะฮะ โอ้โห ตรงนี้ น่าจะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะเนี่ย สวยนะ คันนี้ก็ chromoly เหมือนกันนะฮะ สี่หนึ่งสามศูนย์ เหมือนกันเนี่ยดูนี่ นี่นะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นมือสองจากญี่ปุ่นนะฮะ อยู่ที่ K-Bike เนาะ คันนี้ก็สวยนะ สีหวานๆนะ เดี๋ยวมาดูสีแดง นี่ คันนี้สีแดงนะฮะ นี่เห็นไหม สี่หนึ่งสามศูนย์ ทุกคัน โอ้ คันนี้เงามากเลยนะ โอ้โห นี่ สีนะฮะ โอ้โห อันนี้ shifter ใหม่ด้วยนะฮะ คันนี้ได้ shifter ใหม่นะ เนี่ย เนี่ยยังมีพลาสติกอยู่เลยนะ คันไหนที่ shifter มีปัญหานะ คือใช้ไม่ได้เลย เขาจะเปลี่ยนให้เลยนะ เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นเดิมๆเนี่ย เนี่ยเขาจะใช้ของเดิมๆนะนี่ คันนี้ก็ใหม่ว่ะ shifter อย่างสวยเลยนะ นี่นะฮะ shifter ของ SRAM นะฮะ SRAM เกียร์ SRAM นี่คันนี้สีแดงนะฮะ นี่ สีแดงดูแล้วนะ คือใครอยากได้แคป แคป แคปหน้าจอเลยนะฮะ แจ้งเขาได้เลย คันนี้สีฟ้าฟ้าหวานๆนะ มีให้เลือกหลายรุ่นนะฮะ ราคาเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทเองนะ Dahon BoardWalk ห้าพัน กว่าบาทถือว่าคุ้มนะ ได้เฟรม chromoly นะ ปกติถ้าเฟรม chromoly เนี่ยหลักหมื่นทั้งนั้นเลยนะฮะ จักรยานเนาะ นี่นะฮะ นี่คันนี้ก็ BoardWalk กันนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห นี่ นี่ทางร้านนะฮะ ตัวนี้ shifter ใหม่ด้วยนะ เปลี่ยน เปลี่ยน shifter ให้ใหม่ด้วยเจ็ด speed นะฮะ นี่ shifter ให้ใหม่นะฮะ อ่า คอปรับระดับได้นะฮะ สองท่อนเนาะ ตัวนี้นะฮะ คันนี้ โอ้โห คันนี้เพจ อ่า เริ่มจะเป็นรุ่นใหม่นะ ปีใหม่ๆนะ เป็นเพจ เขาเรียก รุ่นเก่าจะไม่มีเพจนะ เขาเรียกว่าเพจเนาะ แผ่นนะ แผ่น แผ่นเงิน แผ่นทองอะไรเงี้ย อันนี้สี่เหลี่ยมนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นเพจแรกๆนะฮะ รุ่นแรกๆของเขาคือเป็นเพจสี่เหลี่ยมเนี่ย เห็นไหมฮะ เป็น Dahon เงาๆอย่างนี้เลยนะฮะ มีเงินกับทองนะฮะ นี่เขายังคงใช้ chromoly สี่หนึ่งสามศูนย์เหมือนเดิมนะฮะ นะฮะ แต่ว่าเนี่ยรุ่นนี้ใช้เกียร์ SRAM นะ นี่ ใช่ไหมใช่นะ นี่นะ รุ่นหลังๆจะใช้เกียร์ของ Dahon แล้วนะฮะ แต่ก่อนเป็น Shimano เนาะ จับตรงนี้ Shimano มั่ง SRAM บ้างเนาะ สีเทาสวยนะ สีลมควันบุหรี่นะเนี่ย มีจมูกตรงนี้สามารถใส่กระเป๋าได้ด้วยนะฮะ เติมเข้ามาใส่ rack นะ ใส่กระเป๋าได้ด้วยนะฮะ นี่ขอปรับระดับได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยฮะ ตรงนี้ปรับองศาได้ด้วย นี่นะฮะ เป็นจักรยานพับนะฮะ นี่อันนี้ก็เพจเงินนะฮะ เพจเงินสี่เหลี่ยม เนี่ย Dahon นะฮะ Dahon BoardWalk คันนี้สวยนะ นี่นะฮะ chromoly ศูนย์สองนะฮะ สี่หนึ่งสามศูนย์ ซี เอ็ม นะฮะ เบาะจะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะฮะ เบาะหมุดนะ ของ Dahon คล้ายๆกับ Brooks นะฮะ ถ้าเบาะ Brooks นี่ก็หลายพันอยู่นะ สี่ห้าพัน Dahon ก็ประมาณนั้นนะฮะ นี่สีเขียวคันนี้สวยนะ นี่นะฮะ สีเขียวเงาวับเลยเหมือนปีกแมงทับเลยเนาะ ยิ่งออกแสงยิ่งขึ้นนะฮะ พวกนี้จะเป็นเกล็ดๆเลยนะฮะ เนี่ยถ้าออกแสงเขาเม็ดสีก็ทำเหมือนกับ เหมือนกับว่าเป็นระยิบระยับอะนะฮะ ออกแสงดีมากเลยนะฮะเนี่ย เนี่ย นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้สีอะไรก็ไม่รู้นะเรียกไม่ถูกเป็นสีส้มสีโอรสสีอะไรสีเปลือกมังคุดอ่อนๆนะเนี่ยเป็นเกล็ดเห็นชัดเลยนะฮะสีเขาจะเป็นเกล็ดๆอย่างนี้นะ มีจมูกนะฮะ อันนี้จะเป็นเพจนี่เพจเพจเงินนะฮะเพจเงินแต่ว่าเป็นหกเหลี่ยมเนี่ยเป็นปีใหม่แล้วอันนี้จะปีล่าสุดนะฮะเนี่ย หกเหลี่ยมนะผู้ทำสวยนะฮะเนี่ยทำ high class มากเลยดูตานะฮะ อ่าคอก็ปรับระดับได้เหมือนกันนะฮะเหมือนเดิม เนาะนี่อ่า shifter เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะฮะ นี่ เปลี่ยน shifter ให้ใหม่นะตัวมือตบเนี่ยโอ้โหผมไม่อยากแกะพลาสติกออกเลยเว้ย ไว้ก่อนเขาจัดสายให้ด้วยนะคือข้างในสายเนี่ยผมเห็นแล้วเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะถ้าเกิดสายมันกรอบมันแตกเนี่ยเขาเปลี่ยนให้หมด นะ service ให้นะฮะ ถอดมาล้างให้หมดเลยก็คือว่า พร้อมใช้อ่ะ พร้อมใช้ไม่ได้พร้อมใช้แค่วันนี้นะฮะ ใช้ไปอีก สามสี่ ปีอ่ะผมว่านะ พร้อมใช้ไปอีก สามสี่ ปีคุณใช้ไปเลยอ่ะสบายๆเลยนะฮะมีรอยนิดหน่อยต้องเข้าใจนะมือสองไม่ต้องซีเรียสนะคุณเอาออกไปล้มทีนึงก็เป็นรอยแล้วนะฮะไม่ต้องซีเรียส นี่นะ Boardwalk นี่อันนี้นี่อันนี้สุดยอดนะเพจทอง เขาบอกว่าเพจทองเนี่ยถ้าเกิดของใหม่นะเกือบ สองหมื่น นะฮะ คันนี้นะ นี่นะฮะ นะเดิมๆอย่างเงี้ยนะเกียร์สแลมก็กิชิมาโน่นะฮะ นะ นี่นะฮะรุ่นนี้รุ่นนี้สวยนะเพจทองนี่คือปีใหม่แล้วนะฮะเพจทองหกเหลี่ยมด้วย คันนี้สองสีนี้สวยนะฮะ เขาบอกว่า ของไปเร็วนะถ้าเกิดใครดูคลิปแล้วของไม่อยู่ไม่เป็นไรนะ ลองโทรมาติดต่อทางร้านนะอาจจะมีของสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะฮะไม่ต้องกลัวนะ นะฮะบางทีคลิปผมลงนะของไปก่อนบางทีผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยผมกลับบ้านไปปุ๊บมีคนเอาไปแล้วสองคันนี้แต่ไม่เป็นไรทางร้านอาจจะมีคราวที่แล้วผมเจอสวยกว่านี้อีกผมเจอสีเขียวสีน้ำเงินสวยกว่านี้อีกแต่ก็ไปแล้วเหมือนกัน คราวนี้มาสองสีนี้ก็อาจจะไปแล้วเหมือนกันนะฮะนั้นไม่ต้องกลัวนะแล้วก็มีอีกหลายรุ่นนะฮะเนี่ย Dahon ที่เห็นเนี่ยก็คือ Dahon ทั้งนั้นเนี่ยหลายๆแถวเนี่ยสี่แถวเนี่ย Dahon ทั้งนั้นเลยนะฮะ วันนี้ลงเกือบร้อยห้าคันนะ รับรอง รับรองว่าได้แน่ๆนะฮะ Speed เนี่ยอยากได้ Speed ยังมีเลยนะฮะ Speed ตัว top ๆยังมีนะมิว มิว เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ หรืออะไรอย่างเงี้ย Evo นะ Dahon เนี่ยแล้วก็ Veloce อย่างเงี้ย เนี่ย นะฮะ นี่เว Veloce นะฮะ เนี่ย ไวเบ้เอ่ยมิวมิว เอส แอล เอ็กซ์ มีหมดนะฮะโดยเฉพาะตัวเนี้ย Dahon ก็มีนะฮะมินิหมอบเนี่ยเห็นไหม Dash เอ็กซ์ ยี่สิบ นะฮะเมื่อกี้รู้สึกว่าไปคันหนึ่งแล้ว คราวที่แล้วมากำลังถ่ายๆอยู่ลูกค้ามาเอาไปเลยสีเขียวนะฮะตอนนี้มีสีส้มมาใหม่คราวที่สวยแบบเนี้ย ประมาณนี้เลยนะฮะ เนี่ย Dash นะฮะ Dash ก็คือเป็นจักรยานพับนะไม่ต้องถอดออกหมดนะแค่แค่ปลดให้มันคลายแล้วก็สามารถพับได้เลย นะฮะตรงนี้นะมีฟันนี่ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะคอนเนี่ยมีฟันฉลามนะ Dash นะฮะอันนี้สีดำจริงๆเขามีอีกนะสีเขียวสีอะไรเดี๋ยวเอามาออกมาเรื่อยๆ นะฮะเข้ามาดูได้เลยนะฮะหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้หรือว่า สั่งให้ส่งต่างจังหวัดก็ได้นะมีหมดนะ นะฮะ นี่ รับรองว่าคุ้มนะฮะ คุ้ม คุ้มค่านะฮะ จังหวะนี้ แล้วซื้อมือสองไม่เหมือนกับซื้อรถยนต์หรืออะไรที่มันแบบซับซ้อนนะฮะ จักรยานมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น แค่ดูสภาพแล้วปั่นได้ลองปั่นแล้วโอเคนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ มาติดต่อได้เลยนะฮะ มาคุยโทรศัพท์มาคุยได้เลย ทางร้านให้บริการดีมากนะฮะ ดูรถให้อะไรให้หมดเลยนะฮะ อยากได้ภาพชัดๆกว่านี้ ติดต่อได้เลยนะฮะ มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อมากนะฮะ จักรยานพับนี่นะฮะ ขี่เหมือนจักรยานใหญ่นะผมขอบอกนะ